สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้ว แกงเห็ดครับ อันนี้คือ น้ำย่านางนะ เข้มข้นมากเลย ตามไปด้วยพริก กระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ เมนูง่ายๆเลย แต่อร่อยมาก บอกเลย น้ำปลาร้าจ้าหน่อยหนึ่ง แป๊บ ข้าวเบือครับ ข้าวเบือ ข้าวเบือ เพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำนะครับ ให้ น้ำแกงของเราเนี่ยจะมีความหนืดมากขึ้นครับผม น้ำเดือดได้สักพักก็ตามด้วยพระเอกของเราเลยครับ ไอ้ เห็ดเผาะครับผม วันนี้ นี่ครับ หลังจากที่น้ำเดือดนะ ก็เอาเห็ดลงไปนะ ก็สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะตามด้วยหน่อไม้ หน่อไม้ต้มนะ ที่ผมต้มไว้แล้ว นี่ ลงไป ต้มให้เพื่อให้ตัวหน่อไม้จืดครับ จืดแล้วก็จะให้ความหวาน อร่อยเลยแหละ ทิ้งไว้สักพักครับผม แล้วเราก็ปรุงเครื่อง ตามไปด้วยผักที่เราชอบเลยครับ เนี่ย ลงหน่อไม้ไปแล้วนะ ก็ปรุงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตามด้วยผักที่เราชอบเลย ชะอมครับ นี่ สีสันก็เริ่มมาครับผม นี่ โอ้โห สุดยอด ตามไปด้วย แฟบ ไม่ต้องให้บรรยายครับ ผักหวานครับผม ถ้ามีไข่มดแดงสักหน่อยนะ โอ้ย โอเคเลยนะ แต่วันนี้ไม่มี มีเท่านี้ครับ แต่ว่า โอ้โห คนสักนิดนึงครับ ก็ตักเสิร์ฟได้เลย ตอนนี้ ข้าวสวยอยู่ไหน จัดไป แชบแชบแชบ น้ำเข้มข้นมากเลยครับ ไปหม่ำกัน นี่ครับเรียบร้อยครับผม ฟ้า ไอ้ร้อนๆเลยโอ้โห มาอร่อยด้วยกันครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ